ให้เพื่อนดูอย่างช้าๆครับ slow motion นิดนึงครับผม คลิปนี้ก็ต้องไปซีเรียสกับ การทดลองครับผมดูเป็นแค่ความบันเทิงเฉยๆครับผม เดี๋ยวให้ผมทำ ดูผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยมาทำตามก็ได้ครับผมนี่ครับเพื่อนๆรากของเขาก็ จะมีสีดำด้วยครับ ครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องผมและเพื่อนที่ยังไม่กดติดตาม YouTube ช่องผมก็ช่วยฝากกดติดตาม YouTube ช่องผมนะครับก่อนชมคลิปฝากเพื่อนกดไลค์กดกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการทดลองครับ ต้นห่อเงินห่อทองครับผม นี่ครับเพื่อนๆ โดยการนำซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็ ยาคูนมจืดนะครับมาทดลองทำให้ใบของเขาจะมีความด่างหรือไม่มีความด่างครับเป็นการทดลองเฉยครับผม ก่อนการทดลองก็ขออธิบายเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับผมว่า คลิปนี้เป็นการทดลองเฉยครับผมเราจะมาดูผลลัพธ์ของเขาว่า เขาจะมีปฏิกิริยาแบบไหนครับผม นี่ครับวัตถุดิบของเราก็จะเป็น นี่นะครับต้นห่อทรัพย์นะครับหรือห่อเงินห่อทองครับผมตอนนี้ก็นิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถางครับผมเป็นไม้มงคลนะครับผม ใครที่ปลูกก็ จะมีทั้งคุณและประโยชน์ครับผมโดยความเชื่อโบราณก็ จะมีเงินมีทองนะครับผมหรือห่อทรัพย์นะครับผมนี่นะครับต้นของเขาก็จะมีลักษณะใบนะครับก็จะใบแบบ นี่ครับหยิกๆนะครับเป็นรูป สามเหลี่ยมนะครับผมนี่นะครับ กระดูกใบก็จะเป็นสีเขียวครับผม หลังใบก็จะเป็นสีเขียวก้านใบนะครับลงมาก็จะเป็นสีเขียวครับ มีลายนิดหน่อยครับผมนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยครับผม วัตถุดิบเราก็จะเป็น ต้นห่อทรัพย์หรือห่อเงินห่อทองครับผมหนึ่งกระถางที่เราเตรียมมานะครับผม นี่นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับผมหนึ่งขวด สองยาคูนะครับมีจุลินทรีย์เก้า พันล้านตัวนะครับผม หนึ่งขวด สาม นี่นะครับ นมจืดรสยี่ห้อใดก็ได้ครับผมหนึ่งกล่อง ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับผม นี่นะครับ ของเงินห่อทองครับเราจะใช้นมนะครับนมจืดเพื่อเพิ่มความขาวของเขานะครับผม เขาจะมีความขาวแบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าครับผม เหมือนต้นฟิโลเรนดอนต้นนี้นะครับผม เราจะรอดูสังเกตดูนะครับว่าเขาจะมีความขาวขึ้นมาหรือเปล่าหรือไม่มีเลยนะครับผม ส่วน นี่นะครับ ซีอิ๊วดำ เราก็สังเกตดูนะครับผมว่า ใบของเขา จะมี ลายดำเหมือนใบกล้วยนี้หรือเปล่าครับผม เราจะมาทดลองให้เพื่อนดูนะครับ เรามาเริ่มแกะกระถางกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆเริ่มแกะกันเลยครับนี่ครับ ถ้าไม่มีแบบนี้นะครับรูนะครับผมเพื่อนก็เคาะนะครับ เคาะ ห้ามดึงนะครับผม เดี๋ยวรากเขาก็จะขาดเขาเคาะไปก่อนครับผมประคองให้ดินมันแตกก่อนครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับเพื่อนๆประคองไว้แล้วก็เทครับผม ให้คว่ำ แบบนี้นะครับผมอย่าดึงนะครับนี่ครับเพื่อนๆผมจะมาแกะให้เพื่อนดูนะครับ รากของเขา แกะเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ต้นห่อเงินห่อทองนี่ก็เป็นไม้มงคลนะครับ เหมาะสำหรับปลูกในบ้านครับ สำหรับ ให้มีเงินมีทองครับเก็บนะครับผมแล้วก็ห่อทรัพย์นะครับผม เราจะมาดูว่ารากของเขาจะเป็นแบบไหนครับผม นี่ครับบางทีเพื่อนๆก็ยังไม่รู้นะครับว่า รากของเขาเป็นยังไงหรือเงาเป็นแบบไหนครับผม อ๋อครับเพื่อนๆนี่ จะเป็นเหมือนไหลนะครับผมหนึ่งอันครับผม นี่หายไปไหนแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นเหมือนไหลนะครับผม แยกออกไปก่อนครับ หนึ่งชิ้น โอ้เพื่อนๆมีเยอะครับ ไอ้นี่เหมือน จะเป็นเหมือนพวกนั้นเลยครับแก้วสะพัดนึกเลยครับผม นี่จะเป็นไข่ของเขาครับผม สามอันแล้วครับเพื่อนๆ ขออนุญาตเอาออกก่อนครับ เอาไปเพาะอีกครับผม น่าจะหมดแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูอันนี้แป๊บนึงครับผม เผื่อเพื่อนคนไหนยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่ครับเขาก็จะเป็นเหมือนเง่านะครับ แต่เมื่อกี้เขาก็เป็นไข่นะครับผมนี่ นี่ครับลูกของเขาเรานำไปเพาะชำให้เป็นต้นแบบนี้ได้ครับผม นี่บางทีเพื่อนๆยังไม่รู้จักว่าข้างในกระถางเขาเป็นแบบไหนครับแบบนี้ครับผมนี่ ผมลักษณะต้นของเขาเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันเลยครับผม ลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกก็แก้วครับผม วางลงไปเลยครับ นี่ครับตรงกลางดินนี่แหละครับ ครับผม นี่ครับนมจืดครับเพิ่มความขาวครับผม เทไปเลยครับ นี่ครับผม สองยาคูครับผม เทไปเลยครับ ทิ้งไปเลยครับ นี่ครับนี่ครับผมซีอิ๊วดำนะครับผม เปิดแล้วครับเทไปเลยครับผม ครับเพื่อนๆ จะไปเลยครับผม พอประมาณครับผม เดี๋ยวหมด ไปก็คนนะครับเพื่อนๆคนไปเลยครับ อันนี้ห้ามรับประทานนะครับ กินไม่ได้นะครับผม นี่ครับเริ่มมีสีดำเหมือนกาแฟแล้วครับผม แต่ไม่ใช่กาแฟนะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็เป็นการทดลองครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม ไม่แนะนำให้ไปทำตามนะครับผมให้ผมทำคนเดียวพอครับผม ถ้าเกิดผลสำเร็จอะไรเพื่อนๆค่อยไปทำตามก็ได้ครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนอยากทดลองไปพร้อมกันก็ทำได้ครับผม บางทีเพื่อนๆยังไม่รู้ว่า ทำไปแล้วมันไม่ด่าง ก็คอมเมนต์มาว่าผมนะครับผมผมแค่ทดลองให้เพื่อนดูนะครับ ใช่ว่าจะทำให้มันด่างนะครับผมแค่อยากรู้ผลลัพธ์ของมันนะครับผม คนไปเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเหมือนกาแฟโอเลี้ยงเลยครับผม นี่ครับทานไม่ได้นะครับผม โอเคครับ มาครับผมตัวนี้ของเราครับผมพระเอกของงานของเราครับ ห่อเงินห่อทองห่อทรัพย์ครับผม จุ่มไปเลยครับเพื่อนๆจุ่มไปเลยครับผม ทิ้งไปเลยครับผม ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีครับเพื่อนนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปครับทิ้งไว้ก่อนสิบนาทีครับผม โอเคครับสิบนาทีผ่านไปครับผมนี่ครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนดูอย่างช้าๆครับ slow motion นิดนึงครับผม คลิปนี้ก็ต้องไปซีเรียสกับ การทดลองครับผมดูเป็นแค่ความบันเทิงเฉยๆครับผม เดี๋ยวให้ผมทำ ดูผลลัพธ์ก่อนแล้วค่อยมาทำตามก็ได้ครับผมนี่ครับเพื่อนๆรากของเขาก็ จะมีสีดำด้วยครับ ก็ส่วนมากจะเป็นสีดำเยอะครับผม นี่ครับเพื่อน เราก็ ใส่กระถางเลยครับ กระถางเป็นดินเก่านะครับผมนี่ครับเพื่อนๆจุ่มไปเลย เอาดินเก่าเทใส่ไปเลยครับผม ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปครับ ใส่ไปเลยครับผม ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับผมเอาแค่ดินเก่าที่เรามีพอครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ประมาณนี้แหละครับ กดข้างๆครับผม อย่าลืมกดข้างๆครับผมเดี๋ยวต้นเขาจะล้มนะครับผม เขาจะได้อยู่ตรงกลางนะครับ กดไปเลยครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนดูต้นก่อนเขาก่อนครับนี่ครับลักษณะใบก็นี่ครับเพื่อนๆ นี่นะครับห่อเงินห่อทองหรือห่อทรัพย์ครับใครมีปลูกบ้านก็เป็นไม้มงคลครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตพร้อมๆกันครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งครับเป็นขั้นตอนการทำเฉยๆครับผมยังไม่อัปเดตครับ อัปเดตเป็น อี พี ที่สองก็ประมาณสามสิบวันนะครับผมผมเอาสามสิบวันดีกว่าครับเพื่อนๆสิบห้าวันมันไวเกินไปครับผมสามสิบวันนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับ อี พี ที่สองครับผมเพราะทุกครั้งที่ผมทำคลิปมาก็อัปเดตให้เพื่อนดูตลอดครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเป็นแบบไหนกันบ้างครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ นี่นะครับ ราดไปเลยครับเพื่อนๆราดแทนน้ำไปเลยครับ นี่ครับ ความเข้มข้นของเขาครับ นี่ครับเหมือนกับกาแฟเลยครับผม แต่มันกินไม่ได้หรอกครับครับ ใบของเขาลักษณะใบนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันครับว่าการเปลี่ยนแปลงของเขาจะเป็นแบบไหนครับผม นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ เพิ่งเข้ามารับชมนะครับถ้ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องผมด้วยครับมือใหม่ลุยสวนครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณแรงใจทุกแรงใจครับที่เป็นกำลังใจให้ผม มาทุกคลิปครับนำไปพัฒนาคลิปต่อไปครับ โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปก็นำไปวางตรงแสงแดดนำไรนะครับผมห้ามโดนแดดครับผมเดี๋ยวเราจะเฝ้าดูทุกวันนะครับผม รอการอัปเดตนะครับประมาณอีกสามสิบวันนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ และเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้เลยครับเผื่อไม่พลาด อี พี ที่สองครับผม ทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับผม เจอกัน อี พี ที่สองครับผม